มามาพี่น้องมา เสียบๆน้ำกันนะครับผม ต้มก๋วยจั๊บ เวียดนามพี่น้องครับเป็นก๋วยจั๊บเวียดนามนะครับนะคำแรกแหงมันพี่น้องครับ อื้อหือ ที่เด็ดมากๆพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนครับมาพบกับคุณวานพาแซ่บคือเก่า มามาพี่น้องมามาสดก๋วยจั๊บนะครับพี่น้องครับ ต้มแล้วใหม่ๆพี่น้องครับ บรรยากาศหนาวๆนะครับ สดก๋วยจั๊บพี่น้องครับ มื้อนี้ต้มใส่ เลือดไก่พี่น้องครับต้มใส่เลือดไก่ ต้มใส่หมูย่อพี่น้องครับแล้วก็มี ใส่หมูสับพร้อมพี่น้องครับ มามาเสียบๆน้ำกันพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่ม หอมทอดก่อนพี่น้องครับ หอมทอด โรยหอมทอดไปน้ำพี่น้องครับ โอ้หอมแห้งพี่น้องครับ มามาพี่น้องมา เสียบๆน้ำกันนะครับผม ต้มก๋วยจั๊บ เวียดนามพี่น้องครับเป็นก๋วยจั๊บเวียดนามนะครับนะ คำแรกแห้งมันพี่น้องครับ อื้อหือ ที่เด็ดมากๆพี่น้อง มื้อนี้ออกมาตกปลาพี่น้องครับ ก็เลยมาลบมุม เฮ็ดคลิปนะครับฟังด้านข้างเพราะว่าดันทั้งพุ่นล่มแห้งพี่น้องครับ ก๋วยจั๊บเวียดนาม หืม เหนียวนุ่มมากๆพี่น้องครับ หมูยอพร้อม ป๊าดตัว กินห้วนๆนี่ยังเสียบด้วยพี่น้อง บรรยากาศแบบช่วงหน้าหนาวบัดนี้เอาไปลองเฮ็ดกินเบิ่งครับพี่น้องครับ เด็กน้อยก็สิมักพี่น้องครับคนเฒ่าก็สิมักนะครับคนหนุ่มก็มักกินได้ทุกเพศทุกวัยพี่น้องครับเนี่ย อื้อหือ อ้ายคักอีหลี พวกเครื่องเคียง แล้วแต่สิใส่พี่น้องครับใส่เป็นหมูใส่เป็นกระดูกซี่โครงก็ได้ ใส่เป็นไก่ก็ได้พี่น้องครับ ขุนวาลใส่ เป็นเลือดก้อน เป็นเลือดไก่พี่น้องครับ บรรยากาศ แบบเย็นๆนะพี่น้องครับ สดก๋วยจั๊บยามเช้ายามแลง แบบเฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่น นะพี่น้อง มีแฮงคัก ยิ่งหม่องใดที่มีอากาศหนาวๆนะพี่น้องนะโอ้โห สุดเท่านั้นพี่น้องเลย เส้นแบบเหนียวนุ่มมากๆ เป่าก่อน ใส่ตับก่อนนี่ยังแซ่บไปหน่อยเลย ใส่เป็นหมูสับพร้อมนะครับผม แซ่บพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศ เข้ากับบรรยากาศแบบอากาศเย็นๆ ช่วงของฤดูหนาวมากๆพี่น้องครับ ลองเอาไปเฮ็ดกินในครัวเรือนเบิ่งพี่น้องครับ เมนูก๋วยจั๊บขุนวาลแนะนำนะพี่น้องครับโอ้โหแบบรับรอง ทุกคนสิมักและก็เข้ากับบรรยากาศช่วงหน้าหนาวมากๆพี่น้อง แบบกินแล้วรู้สึกเห็นให้ร่างกายอบอุ่นพี่น้องครับในช่วงของ บรรยากาศหนาวๆกับเป็นเมนูแบบต้มแบบแกงนะครับได้ทุกเมนูแหละพี่น้องครับ แล้วแต่คนมักมักแบบใดเนาะแต่ว่านำเสนอเมนูนะครับต้มก๋วยจั๊บ นะครับให้คนในครอบครัวกินแซ่บๆพี่น้องครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับคุณว่านขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับที่คอยเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของคุณว่านคอยเข้ามาคอมเมนต์เติมกำลังใจให้คุณว่านเสมอมานะครับจะได้กับฝากพี่ฝากน้องสุขุสุคนคือเก่าฝากกดไลค์กดติดตามนะครับถูกใจก็กดแชร์เพื่อเติมกำลังใจให้คุณว่านนะครับสร้างคลิปวิดีโอใหม่ถัดไปออกมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนนะครับเฮงๆปังๆลำซ้ำรวยๆสุขุสุขคนครับ สำหรับมื้อนี้คุณว่านขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้พบเจอกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้ามื้อนี้สวัสดีครับผม